เนี่ยครับ ผมเลยต้องมานั่งตั้งไอ้ตัวเขาเรียกว่าอะไรอะ Short นะครับ Short กับ Long ทำอย่างกับหุ้นเลยนะ ก็ดูนะครับว่าค่าน้ำมันมันจ่ายบางจ่ายหนาอะไรยังไงนะครับ โอ้ รถใหญ่น่ากลัว เนี่ยก็ดูนะครับ ส่วนมากที่เขาบอกเนี่ย ค่าเป็นศูนย์เนี่ยก็จะดีมากนะครับ เนี่ยผมเลยต้องมานั่งตั้งเนี่ยมี O2 sensor นะฮะ ดูว่าแม่งกี่โวลต์อะไรให้มันแบบ อย่างน้อยก็ดูความผิดปกติบ้างอะไรเงี้ย ตอนมันขึ้นฟ้องก็จะได้รู้นะฮะ อ่ะ วันนี้ มาให้ดูกันว่า อาการมันหายแล้วนะครับ ก็อัดได้ครับอัดได้ แต่ผมอยากจะบอกว่ามันควรจะเป็นโค้ดนั้นเท่านั้นนะครับ น้ำมันบางนอกนั้น ถ้าเกิดว่าเป็นพวก O2 sensor หรือว่าอะไรที่มันนอกเหนือจากนั้นก็ไปเปลี่ยนแล้วก็ไปเช็คที่ศูนย์ดูดีกว่านะครับ โค้ดนั้นถึงจะเรียกว่าน่าเบาใจนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของน้ำมันนะครับผม อันนี้ก็